มดโพสต์สวัสดีนะครับทริปวันหยุด1วัน1คืนทริปนี้ไปดูนะครับน้ำตกคลองตอนครับ นี่คือบรรยากาศในน้ำตกคลองตอนนะฮะ ของอุทยานแห่งชาติต้นสักใหญ่นะครับ จุดๆอีดำ เราก็ กินอะไรกันนะ หนาวหนาวมากนะวันนี้ คิดว่าจะประมาณ 14-15 องศานะฮะหรือไม่ก็อาจจะประมาณ 13 องศานะครับ บรรยากาศ มากันเย็นนะครับ ครับยามเช้านะครับ บรรยากาศธรรมชาติในลานกลางเต็นท์น้ำตกคลองตอนนะครับ อากาศก็หนาวนะครับ หนาวมากที่ผมไปนะฮะ บรรยากาศธรรมชาติสวย เราก็ออกไปซื้อของ มากินกันฮะก่อนจะไปดูน้ำตกครับ เช้านี้ครับ กินข้าวยามเช้าครับ ไปซื้อของร้านค้ามานี่เขาแถมข้าวเหนียวมาให้อย่างเยอะนะ หมูปิ้งกับไก่ปิ้งนะอันนี้ ปลาเห็ดครับนี่ฮะเราจะเดินไปดูน้ำตกกันนะครับ ครับก็ <coughs> เดินกันมาได้สักพักแล้วนะฮะ2 กิโลครับ วันนี้ก็ยังไม่ถึงไหนนะฮะ น้ำตกคลองตอน เดี๋ยวเราจะไปดูนะฮะ ที่ก็ระหว่างทางก็บรรยากาศ ธรรมชาติสวยมากนะครับ <sighs> คนตามผมแย่แล้วครับ เมตรนะครับ
ครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ นี่คือน้ำตกคลองตอนนะฮะ ระยะทาง 2.5 กิโลเมตรครับ ใช้เวลาเดินก็ เกือบชั่วโมงครับ
ครับนี่คือบริเวณน้ำตกคลองตอนนะฮะ สวยงามมากครับ ครับก็หลังจาก เดินไปดูน้ำตกคลองตอนมาฮะตอนนี้เราก็เดินกลับนะฮะ ก็ระยะทางผมบอกเลยว่า 2 กิโลเมตรครึ่งนี้ก็พอได้นะครับ น้ำตกคลองตอนนะฮะที่นี่ก็จะมี ที่อันซีนอีกที่ก็คือภูเมี่ยงนะฮะ ระยะทาง 13 กิโลเมตรนะครับ 13 กิโลเมตรนี่ก็คือจาก เดินจากที่พัก อุทยานนะครับ มาถึงน้ำตกคลองตอนก็ประมาณ 2 กิโลครึ่งนะฮะ แล้วก็เดิน จากนั้นไปนะฮะ จากน้ำตกคลองตอนขึ้นไปภูเมี่ยงอีก 10 กิโลฮะ ต้องใช้เวลาเดิน 2 วันนะครับ เห็นพี่เขาว่านะ มีตะกี้ ผมเดินสวนกับพี่เจ้าหน้าที่ที่เขาพานักท่องเที่ยวขึ้นไปนะครับ ก็น้ำตกคลองตอนอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติต้นสักใหญ่นะฮะ ค่าเข้ารวมค่ากางเต็นท์ด้วยผม 120 บาทนะฮะ คิดรวมไปเลย บรรยากาศดีครับ ใครที่มาเที่ยวก็ ชอบธรรมชาติเงียบๆก็มาได้นะฮะ ครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่พักครับ เดินกันต่อครับ กลับมาจากเดินไปดูน้ำตกคลองตอนมานะฮะ เราก็มา ถึงที่พักแล้วนะฮะ นี่นะครับ อันนี้นักท่องเที่ยวที่ลงมาจากภูเมี่ยงนะครับ แต่เราจะกลับกันแล้ว ครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์ กดถูกใจให้มดโพสต์ด้วยนะครับ เที่ยวเฉพาะวันหยุดนะครับทริปวันหยุดครับ สายธรรมชาตินะครับทริปหน้าผมจะไปไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ขอบคุณครับ